สวัสดีครับผม KYB Gamer นะวันนี้ก็ จะมาล่าบอสกันนะครับ ตอนนี้ก็คน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะไปจับโปเกมอนกันหรือเปล่า วันนี้วันเสาร์โปเกมอนเพิ่งเข้าไทยวันแรกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยล่าบอสกันแล้วนะครับ ตอนนี้ hunter เต็มตี้ แต่ว่าพีทมีคนเดียวเครียดเลยนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไม่เป็นไร มาเท่าไหนไปแค่นั้น เพราะว่านี่คือใคร KYB Gamer ครับผม พีทคนเดียวก็เกินพอ ไป ไปครับ ตอนนี้เริ่มแล้ว แยกย้ายกันหาบอส อุ๊ย เมื่อกี้เหมือนเจอหลุมว่ะ เหมือนเพิ่งจะตายไปหรือเปล่า ถ้าวันนี้มาไม่เจอบอสสักตัวก็ถือว่าคลิปนี้พลาดแล้วกัน เจอหลุมแล้วนะครับ บอสเสือรู้สึกว่าจะ2ชั่วโมงครึ่งเกิดทีหรือเปล่า โอเค สฟิงค์ชั้น 5 นะครับ ฟาโลตัวต่อไปที่เราจะไป เมื่อกี้ไปบอสเสือมาแล้ว แต่ว่าบอสเสือไม่อยู่ บอสเสือตายไปแล้วนะครับ ไม่รู้มีใครมาฆ่า ตายตอนบ่าย 3:50 กว่าๆนะครับ น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงเกิดที 2 ชั่วโมงครึ่งหรือเปล่าบอสเสือไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูฟาโลก่อน ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า มีพีทคนเดียวด้วย เหงาจังเลยพีทไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลย ตอนแรกผมว่าจะเล่นฮันนะเนี่ย เอาไว้ไปเบิ้ลเบิ้ลมันๆซะหน่อย แต่ไม่มีใครเอาพีทมาเลย ผมก็เลยต้อง เล่นพีทเองก็ได้วะ แล้วเป็นพีทคนเดียวด้วย If you not นะครับ ให้อีลิทเรามา2กล่องล่าบอสพอดีเลย ผมไม่มีพอดีเลย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรวมตัวนะครับ รอฟาโลเกิดอยู่ เพราะว่าฟาโลเพิ่งตายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ หรือประมาณ ชั่วโมง 20เนี่ยแหละ มันจะเกิดนะครับ ตอนนี้บอสก็อยู่ตรงนี้เห็นหลุมแล้วเมื่อกี้นะครับ หลุมฟาโล เดี๋ยวเดินไปดูหน่อย นะครับ ตรงนี้เพิ่งตายไปตอน 4:25 น่าจะเกิดตอนประมาณ 5 โมงครึ่ง 5:40 ตอนนี้ 5:18 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรารอฟาโลเกิดแป๊บหนึ่งนะครับ ฟาโลเป็นบอสที่ค่อนข้างโหดนะครับ ก็คือมันจะมี skill ว่า skill ชุดก็คือชุดเดียว ลูกน้องมันก็โหดแล้วนะครับ ชุดเดียวก็คือหลับแน่นอน มันอยู่ที่ว่าความไวและทีเนี้ย แล้วพีทมีคนเดียวด้วยประเด็นก็คือถ้าเกิดผมตายก็ทุกอย่างจบ จริงๆอ่ะกะว่าจะให้พีทมาสัก 2-3 ตัว 4 ตัวนะครับ แต่ว่าผิดแผนหมดเลย เพราะว่าไม่สามารถเลือกคนที่จะมาได้นะครับ ก็ มากันเท่านี้หยุมหยิมหยุมหยิม แต่คนที่มานี่บอกเลยว่าของค่อนข้างแน่นนะครับ ดู knight คนนี้ไม่รู้ว่าแน่นเฉพาะของชุดนอกหรือเปล่า ชุดในอาจจะไม่มีอะไรเลย <laughs> hunter ก็พอมีของนะครับ ของสายเติมทั้งนั้น ผมบอกเลยว่า คลิปนี้ผมจะไม่ตาย ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ นี่เราคือแก๊ง KYB เฉพาะกิจนะครับ แก๊ง KYB เฉพาะกิจล่าบอส เฮ้ยเกิดว่ะเฮ้ยหลุมหายแล้ว บอสเกิดเว้ยเฮ้ยตอนนี้ฟาโรห์เกิดแล้วนะครับเอาเว้ยได้เวลาหาแล้วล่ะความฝันเป็นจริงแล้วครับคลิปนี้ เราจะได้เจอบอสแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้ฆ่าบอสหรือว่าบอสจะได้ฆ่าเรานะครับคลิปนี้ กระตุกกระตุกนิดๆด้วยตอนนี้ teleport หาบอสก่อนนะครับเลเวล63ครับปีนเกลียวมาล่าบอส <laughs> แล้วมีวีคนเดียวด้วย หาบอสก่อน เฮ้ยเหมือนจะมีคนเจอแล้วนะครับทางซ้ายแป๊บหนึ่งคนตายเยอะมากผมจะเดินไล่ชุบยังไงทีดีวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอบอสแล้วเจอบอสแล้วครับตอนนี้ บวกกันอยู่บวกกันอยู่ ใช่ปะวะใช่บอสวะมองไม่เห็นเลย บวกกันนัว บวกกันนัวตี้เรามี BS คนเดียวฮันยังไงฮันเบิลโอ้โห MVP เด้งไอ้เหี้ยเอาไปไวจังวะเสื้ออะไรตกอ่ะ โอ้โหตี้เรามาเจอกันอยู่แค่4ตัวบอสตายอย่างไว บอสหรือโปลิงเนี่ย โอ้โหตายไวมากคือมันมี knight ของตี้อื่นมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าอันนี้เขาสายล่าบอสหรือสายเก็บเลเวลแล้วเจอบอสนะมายืนโบแป๊บเดียวบอสตายยังไม่ทันทำอะไรเลย นี้มาถึงเมืองนักดาบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ warp ไปเรือล่มแต่ตอนนี้ก็คือตังเหลืออยู่67เซน <laughs> ต้องพึ่งโคเนตี้อีกแล้วนะครับไข่เจียว ขอตั้งหน่อยไข่เจียวหมูสับไม่รู้ว่าไปเด็กรอบนี้จะเจอหรือเปล่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วถ้าเจอขอบคุณไข่เจียวด้วยนะครับไปไงวะเนี่ยลืมแล้ว warp ไปอาเบต้าก่อน อาเบต้าเสร็จแล้วก็ ซันเคนชิปใช่ป่าวะ ขอให้เจอนะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วจริงๆ วันนี้ขอสัก2ตัวพอบอส ช่วงหลังๆคนล่าบอสเริ่มเยอะแล้ว ประเด็นคือตอนเนี้ย ไม่ได้อัพพูม่าด้วยงานหยาบ วิ่งดิครับ ร <laughs> ออะไร ไปหันวิ่งกูตายคลิปนี้กูจะไม่ตายเว้ยไปปั๊มเดินอย่าอยู่อย่าอยู่ เออช่วยยิงหน่อยทำดีวัยรุ่นทำดีทุกคนทำดี เกือบตายแล้วไอ้ทิศ ไป เด็กได้อยู่ห้องบนสุดนะครับห้องบนสุด ค่อยๆไปใจเย็นๆ บอกตัวเองนะไม่ได้บอกฮันฮันเอาไหวทุกคนเลย มีผมคนเดียวเนี่ยล่อแร่ล่อแร่เอาแล้วห้องนี้แหละ โอ้โหให้ได้เยอะมากพูม่าไม่อัพด้วยอ้าวนี่ไง มีคนมาล่าไปแล้วนะครับตายไปตอน4 โมง 4:38เอ้าชิบหายมัวแต่พิมพ์โอ้ 4:38มันเกิดตอนโหถ้า2ชั่วโมงก็ 6:38ใช่ป่าวะ หรือว่าเราจะรอตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วเราก็ จบคลิปนี้ด้วยความสวยงาม ได้คอแซมาใส่ โอ้โอ้ โอ้กูว่าไม่ได้ save warp แล้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้จะตายออกไปข้างนอกโดนไฮด้าลุมจะไป save warp ก็ลำบากลำบากเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไป ฆ่าบอสเสือก่อนเพราะว่าบอสเสือจะเกิดแล้วอีกประมาณ10นาที ตัวนี้มันน่าจะเกิดประมาณ6โมงนิดๆตอนนี้6โมงแล้วนะครับมันน่าจะเกิดประมาณ6โมงครึ่ง อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอสเสือกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาฆ่าเด็กเฮ้ย warp อะไรวะเนี่ย โอเค คนมารอกันเกิดเลยจะทันหรือเปล่าฮัน99ก็มาครับผม หลังๆโคล่าบอสเริ่มเยอะแล้วนะบอสเสือเนี่ยเป็นบอสที่คลาสสิกที่สุดแล้วนะคือผมว่ามันตายง่ายแล้วก็ได้ของก็โอเคนะไป ได้ไปตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะ 10M ขึ้นนะครับ เอาเว้ยไปมาหน่อยถ้าไปมาเนี่ยผมจะกดออกเกมให้ไวเลย นี่ประกาศศักดาไปทีนึงว่าเรามากันเยอะนะฮัน99เราก็ไม่กลัว ชื่อปาร์ตี้จัดหนักฉายาทีเด็ดด้วยไม่ธรรมดานะครับ ฮันคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนมากับพี่2คนเขามาล่าบอสแต่ดูเราดิมากันเกือบ12คนมาล่าบอสตัวเดียว <laughs> เฮ้ยตี้เราตี้เลเวลน้อยตี้เลเวล60อย่าไปกลัวครับผมเอ้าเกิดแล้วโหผมนี่โลกเลยครับไปไม่เป็นเลย หาบอสก่อน MVP ต้องเป็นของตี้เราเท่านั้น บอกได้คำเดียวเลยว่าเจอก่อนได้เปรียบครับผม บอกได้คำเดียวเลยว่าใครฆ่าวะ เจอก่อนได้เปรียบครับผมไม่รู้จักด้วยคนไหนอะ ตี้เมื่อกี้เปล่าใช่ฮันปะเดี๋ยวต้องไปดูย้อนหลังชื่ออะไรไม่รู้ ไปเด็ก ไม่มีเวลาแล้วครับ ไป ตัวต่อไป โอ้โหเมื่อกี้เครียดเลยอุตส่าห์ไปรอตั้งนานหน้าบอสยังไม่เห็นเลยครับผม วงการล่าบอสนี่มันอยู่ยากจริง เด็กนี่ไม่น่าจะมีใครมาขัดจังหวะเราได้แล้วนะครับโอเค1นาทีสุดท้ายตอนนี้เฮ้ยระวังตายนะ บอกตัวเองด้วยระวังตาย เอาละครับเขาดาว10วิสุดท้าย10 9 8 7 3 2 1ยังไง ไม่เกิด <laughs> บอสยังนิ่ง มันน่าจะเกิดตอน 39 ป่ะวะ โอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวคนที่มากับเราในวันนี้ดีกว่าว่ามีใครบ้างโอเค Knight คนนี้ชื่อนัทนะครับ คนนี้ ชื่อแจ็คนะครับ hunter คนนี้ชื่อเจมนะครับอีทมีนอตแล้วก็แฮปเพนชื่อเจนะครับ ไข่เจียว ชื่อบอลนะครับแบ็กสมิธแล้วก็คือมะ Knight คนนี้ชื่อปิงนะครับ แล้วก็คนนี้ชื่อกี้นะครับ Knight ก็ลงตัวชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมล่าบอสของเราเมื่อกี้ถามไปแล้วรอบนึงแต่ว่าลืมกดอัดคลิปเลยมาถามอีกรอบนึงแล้วกัน <laughs> หน้าแตกพอดี เขาดาว2นาทีสุดท้าย แก๊งล่าบอสเฉพาะกิจของเรา จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าวันนี้ขอฆ่าได้แค่ตัวเดียวพอใจแล้วครับบอสฟาโรนี้ผมถือว่ามันยังไม่ถึงแบบถึงจุดสะใจเลย เฮ้ยเกิดแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ยังไงเกิดแล้วไอ้ทิศเกิดแล้วลุยดิ ลุยดิครับลืมแจก AB ด้วยเบรกตอนนี้บวกสับไปชุบไข่เจียวตายอ้าวกระตุกแหลกชิบหายแล้วแหลก ชุบก่อนชุบไล่ชุบเรามีหน้าที่ชุบอย่างเดียวเฮ้ยโอ้โหแหลกว่ะ แหลกตอนบอสเกิดด้วยชุบก่อนพีทห้ามตายแหลกแหลกบอกเลยว่าแหลก ผมชุบอย่างเดียวครับผมสายชุบ ชุบดิพ่อชุบดิ โอเค ชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อนใจเย็นปั๊มเอาผมแหลกผมบอกเลยผมแหลก ผมแหลกมาก ผมแหลกมากปั๊มกันเอาเองนะ โอ้โหแหลกมากแหลกจริง ตีบอสหน่อยพ่อบอสตีผมแล้วบอสตีผมอยู่ <laughs> บอสตีผมอยู่ผมไม่อยู่แล้วเฮ้ยบินอยู่ที่เดิมไว้ดีไว้เฮ้ย โอ้โหเด็กมันโหดว่ะใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้คือประเด็นคือยังไม่ทันแจก AB เลยบอสเกิดแล้วมันเกิดก่อนเวลา2นาที เตรียมตัวไม่ทันเลยครับตอนนี้ยังไงไล่ชุบก่อนทีละคน ไล่ชุบก่อน ใจเย็น ปั๊มเอาปั๊มเอาเบิ้ลไปเบิ้ลไป ไม่ได้อัพเล็กมาด้วยประเด็น เบิ้ลไปโอ้โหแหลกแหลกมากตอนนี้แหลก ใจเย็นอย่าเพิ่งพิมพ์ครับผมแหลกอยู่ผมแหลกมาก ชุบทุกคนไม่ใช่ตีก็ชุบ เหนียวเหนียวผมเหนียวอยู่แล้ว สายเหนียว KYB ครับผมตายกับ monster แต่กับบอสผมไม่ตายเอ้าไม่น่าพูดมากกระโดดไป 8,000 กลับไปเกิดดีป่ะวะเนี่ย มันไม่มีคนชุบแล้วอะ กลับไปเกิดดีกว่าโหถ้ามันไม่แหลกมันจะมันมากเลยนะประเด็นคือมันแหลกไงไปใหม่ไม่ยอมอยู่แล้วบอสตัวนี้ต้องตายคอแซต้อง drop บอกได้คำเดียวเลย บวกดิรออะไรล่ะครับบวกต่อ เอาบวก บวกดิครับ บวกอย่างเดียว ผมไม่ฮิวผมฮิวไม่ได้บอสมันตีที่ 8,000 AB อย่างเดียวชิบหายแล้วโหบอสมันเก่งไปปะวะถึงว่าไม่มีคนมาล่า ของปั๊มหมดแล้วด้วย ปั๊มแป๊บ ผมมันกระตุกมากเลย เฮ้ยโอ้โห โหดเด็กแม่งโหดจริง ชุบหน่อยมีใบไหมใครมีใบวะ โอเค บวกดีครับรออะไรจังหวะนี้ผมลากมาแล้วไปใหม่ไม่ยอมอยู่แล้วบอสตัวนี้ต้องตายคอแซต้อง drop บอกได้คำเดียวเลย โอเคนะครับหลังจากที่เราพยายามฆ่าเด็กกันอยู่ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เราไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมว่ามันแหลกกระตุกแล้วมันก็เลยสู้ยากแล้วก็มันมีพีทคนเดียวด้วยนะครับมีพีทคนเดียวมันก็เลยลำบากนิดนึงแล้วก็ Knight สายแทงเราไม่มีเรามีแต่ Knight สาย AGI ก็เอาเป็นว่าไปใหม่ ไม่ยอมอยู่แล้วบอสตัวนี้ต้องตายคอแซต้อง drop บอกได้คำเดียวเลยทำได้เท่าที่ทำได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณซอกหลืบแห่งความรักนะขอบคุณไข่เจียวขอบคุณนัทนะครับขอบคุณแบดเกย์คนนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับแต่ว่าเข้าตี้มาตั้งร้านขายของแล้วก็ ขอบคุณลงตัวนะครับขอบคุณแฮปเพนขอบคุณลืมะนะครับขอบคุณอีฟยูนอตแล้วก็ขอบคุณอีฟมีนอต ขอบคุณคีโฟแล้วก็ลูดี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาตายกับเราในวันนี้นะครับ KYB ถ้าไม่ตายก็ไม่ใช่ KYB ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราทำถูกต้องตามจุดประสงค์ของเราแล้ว เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้มีล่าบอสตอนหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้นะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกด Subscribe ด้วย เตะเข้าไปลวกหนึ่งแถวยังเหนียวอยู่บาโฟ damage เข้าทีละ25 100เมื่อไหร่จะล่วงครับตอนนี้ บาโฟยังไงหันหลังชนฝาแล้วตอนนี้หันหลังชนฝาโดน damage เข้าไปรัวๆโดนล่วงอีกจังหวะนี้ต้องล่วงแล้ว